เจ้าตัวไม่ซีเรียส บุรีรัมย์ยุติดีลศศลักษณ์ซบชุนบุคหลังต้องการเก็บไว้ใช้ ปราสาทสายฟ้าตัดสินใจไม่ปล่อยศศลักษณ์ไหประโคนไปร่วมทัพกับชุนบุกฮุนไดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หลังต้องการเก็บไว้ใช้งาน ส่วนเจ้าพีโพสต์เผยความในใจทันควัน เป็นที่แน่นอนแล้วว่าศศลักษณ์ไหประโคนหลังมีข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ยอดทีมแห่งเคลีกเกาหลีใต้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ แต่สุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้น เนื่องจากปราสาทสายฟ้าต้องการเก็บไว้ใช้งาน และยังไม่อยากปล่อยในช่วงเวลานี้ เพราะไม่สามารถหาตัวแทนได้ทัน แม้ว่าปราสาทสายฟ้าจะคว้าตัวจากกิจลาภตระกูลเข้ามาร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ แต่ที่สุดแล้วก็ไม่ใช่การเข้ามาแทนที่เจ้าพีแต่อย่างใด เนื่องจากสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเก็บแข้งดีกรีทีมชาติไทยไว้ใช้งานอยู่กับทีมต่อไป จึงทำให้ชวดการย้ายไปเล่นให้กับแชมป์เคลีกแปดสมัยเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าพีได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรบ้านเกิดของผม ตั้งแต่วันแรกที่ผมย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ผมภูมิใจทุกครั้งที่ผมมีโอกาสสู้เพื่อบ้านเกิด เพื่อครอบครัว เพื่อแฟนบอล และสู้เพื่อสถานที่ที่ผมเติบโตมา และแน่นอนว่าถ้าพ่อนีแม่ต่าย และสตาฟโค้ชทุกคนไม่ให้โอกาสผม ผมก็คงไม่มีวันนี้ ช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา มีข่าวเกี่ยวกับผมเกิดขึ้นมากมาย ผมไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ผมยังมีความสุขดีกับชีวิตที่นี่ครับ ผมได้ทำในสิ่งที่รัก และได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่รัก นั่นคือครอบครัว ดังนั้นตอนนี้ผมยังไม่มีความคิดเรื่องย้ายทีมหรือเรื่องอื่นๆครับ เพราะสิ่งสำคัญที่ผมโฟกัสตอนนี้ คือการช่วยทีมกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น และผมเชื่อว่าเราจะมีผลงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ จากการทำงานหนักของทุกคน ผมยืนยันว่าผมยังมีสมาธิกับทีมเต็มที่เหมือนเดิม และผมจะสู้ให้ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมสู้มาตลอดชีวิตจนถึงวันนี้ครับ สำหรับศศลักษณ์ไหประโคน แข้งวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ด และเป็นกำลังสำคัญของปราสาทสายฟ้ามาโดยตลอด โดยคว้าแชมป์กับทีมไปทั้งสิ้น สาม รายการด้วยกัน